เออเออ ครั้นว่าได้เลิกโคเป็นโกรธาญาติกาเกี่ยวกราวออกเช้าชานแต่คองคองกองกองกังวานบริพารคนใส่ในเพตรา
เอาใครรับโหรวยทุกคนเลยจ้า
ทั้งปีตุรงอนงอาจตะพายบาทนำไปละไม่ได้ช้ามารดาอุ้มไตรได้เวลาสำเภาหน้าแกล่นฟ้าในนาที
รวยจ้า
รวย แล้วแล่นรอบโบสถ์หมดราคินทักษิณสามรอบไม่ได้ช้าแล้วจึงหยุดลงตรงเสมา สิบนิ้ววันทา ร้องชัย โย ขวัญเอ๋ยขวัญมานะลูกนะ อยู่กับเนื้อกับตัว อยู่เย็นเป็นสุข ในการบวชครั้งนี้รวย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 ทุกคนนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า อ่า เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วขั้นตอนนี้นี่แหละครับที่เราจะร่วมกันสร้างบุญได้นั่นก็คือการเวียนเทียนขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณอากรแต่งเจริญ เป็นตัวแทนของทั้งสองนาคนะครับ ลุกขึ้นจุดเทียนชัยบนยอดพระแม่ใบสี เป็นการออกประถมฤกษ์ในการออกแว่นทั้งสามในวันนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญคุณอากรจ้า ทุกคนประนมมือไว้นะจ้า ว่าพุทโธสัพพัญญุตญาโนธัมโมโลกุตตโรวโลสังโฆมคภัทโท จะอิเจตังรัตนตยังเอตัสสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัทวาอันตรายาจนัสสันตุสัพพโสธีพระวันตุโน สาธุพร้อมๆกันนะครับ
เมื่อได้ เวลา เอยมหา ฤกษ์ จุด เทียน เอยเวียนเบิก เอย บายเสีย ควัน
การเวียนเทียนนะครับ จะเวียนเทียนแบบเข็มนาฬิกาที่เรียกว่าทักษิณาวัตรเวียนเทียนสามรอบการภาวนาในใจนั้นรอบที่หนึ่งให้ภาวนาว่าพุทธังชยมังคลังนะแม่จ๋า รอบที่หนึ่งนะครับพุทธังก่อนนะ แล้วส่งไปให้คนข้างๆกันนะ หน้าขยับขึ้นมาหน้าขยับหน้าขึ้นมา
หมูญาตินั่งล้อม เอย พร้อมเพรียงกัน คอยรับ เว้นสุวรรณ เอยโบกควัน เทียน
เอาเก้าอี้มาตัวนึงครับหยิบไข่ไม่ถึง
เอ ยจากซ้ายแล้วย้ายกลับ เอยมารับ ควาง ทักษิณา วัตจบ เอยนบน้อมเสียน
อย่าลืมภาวนาในใจเข้าไว้ด้วยนะจ๊ะหรือจะออกเสียงก็ได้นะครับพุทธังชัยมังคลังนะ เราจะเวียนกันทั้งสามรอบนะครับเป็นพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะจ๊ะ
เออ เอยทั้งโรคาปวงเสนียด เอยอย่าเบียด เบียนนัง บอกควันเทียนเอยป้องกันนัง เอย อันตราย เอย เว้นปฐม คือพระพรหม เอย ผู้เรื่องเด่น
ส่งไปอีกนะครับเริ่มขึ้นรอบที่สอง
ให้ชื่อ เอย เว้นพระเกศนัง เอยงามเชิดชาย
สำหรับรอบที่สองนะครับภาวนาคล้ายๆกันแต่เปลี่ยนจากพุทธังเป็นธัมมังนะธัมมังชะยะมังคลังนะจ๊ะ ขอ ส่ง สำเนียง เสียง ใสใส เออ เออ สอนสั่ง นาคจา จงฟัง ถ้อยคำละคงหมอ เอาไว้เออเออ เออ เอ่ยตั้งใจ บวชเรียน นอพ่อนาคเออ เออ พระวินัยจดจำคำไว้ ในพระ บาลี ตั้งใจบวชนะลูกนะ เหลืออีกหนึ่งรอบนะครับเวียนเวียนแล้วรีบส่งเลยนะครับ วิ่งวอนไป ยิงชายนานายเจ้าขา ขอฝากใจโปรดได้เมตตา ผมมาพึ่งบุญร่มใบ จงปราณีให้ที่พักกายอาศัย ส่งเสียงร้องก้องไป เห็นใจเถิดนะคนดี คนแรมร้อนเร่ร่อนสัญจรอย่างผมทุกวันคืนน่าชื่นอกตรม ระทมให้เงาเศร้าโศง จนแสนจนไรคนมาเดินคู่ควงขาดคนรักคนห่วงช้ำสวงโถดวงไม่ดี อก เอ่ยห้ามจึงเลยนอก ไรทางแม่ยก พยุงให้สูงศักดิ์ศรี ไม่มีมาลาย ขอเพียงยิ้มให้ อย่างดี หากมีรางวัล หมอควันคงชื่นหรือดีขอบคุณครับน้องพี่คนดีนั้นยังยิ้มให้ มองทางใด โทไม่มีใครสงสารยุทธนาหน้าตาไม่หวาน ท่านจึงไม่หันสนใจ เมตตาเอ็นดู คำชูยุทธนาได้ไหมฝากชื่อไว้ ในใจ ยิ่งชายที่ได้มาชม ไม่มีนาทำจึงต้องระกำลำบากทำขวัญก็เหนื่อยยากอย่างน้อยก็มีข้าวกิน กุ้งหอยปูปลาเจ้าภาพเขาหามาให้กินเหมือนคนจรมอนมินชีวิตต้องดิน บินจร กว่าจะนอนทำขวัญบางตอนก็ดึกหมอมานั่งนึกนอนนึกน้ำตาก็พรันเปียกหมอนบ้านสร้างเอาไว้หมอหยุดไม่ค่อยได้นอนเสร็จแล้วรีบจอนทำควันเร่ร่อน เลื่อยไป แลอะไรหมอแลกันได้ ทั้งหมด จะแลแห้งหรือแลสด ให้ท่านสนุกเฮฮา ได้ข่าวเขาลือจะหาหมอชื่อยุทธนาต้องโทรไปจองกันล่วงหน้า
เป็นยังไง อ๋อ
บอกท่านที่มา ยิงชาย ชีวิตยุทธนาต้องใช้เสียงแรกเงิน
ฝากกันด้วยช่วยกันเชียร์
บางวันร้องแรกกันจนเพลินข้าวเย็นก็อดนะอีกแล้วนะ
ชีวิตน่าสงสาร
เหลียวมองทางไหนก็ไม่มีคนเขาเมตตา หากแม้นสงสารหมอยุทธนา
เป็นยังไงล่ะจ๊ะ
มีงานหามารีบ จอ
คิดว่าจะขออีกสักสองร้อย
สาธุสาธุสาธุ อ่ายกมืององอ ร้องขอสมาจากหมอยุทธนาง วันนี้ อำนวยอวยชัย โชคดี พี่น้องที่นี่ทั้งหลาย ด้วยจิตเมตตา ศรัทธาเกื้อหนุน มารวมกันในบุญ นั้นหนอ จากใจหมอควันรูปหล่อ ขอให้แม่พ่อจงยิ่งใหญ่ ขอให้สมหวังดังคิดนะไปตามด้วยจิต ศรัทธา
สาธุ
ที่มีจิตใจเมตตา ร่วมโมทนาหลานชาย แม้นมีโอกาสมีวาสนา
เป็นยังไง
ทีมงานจะกลับมากันอีกคน
ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
ฝากเอาไว้ในใจ พ่อแม่หน้ามนคิดว่าเป็นกุศลยิ่งใหญ่ ขอให้ท่านรวยทรัพย์นับกันแต่เงิน ตระกูลทองสุขนพกิจแทงเจริญ ต ลอดไป
สาธุสาธุสาธ
ขอให้ย่าระเบียบอายุมั่นขวัญยืนนะย่านะ
ุ
สำหรับการทำขวัญวันนี้นะครับคงจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้สิ่งละอันพันละน้อยนะครับที่ได้สั่งสอนไว้ก็ขอให้มากนาคได้จดจำนะลูกนะแล้วก็ขอให้บรรดาเจ้าภาพพี่ป้าน้าอาทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอายุวันนะสุขภารณิพานชนะสารสมบัติทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ